ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ค่ะ เริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นชุด 3 ตัวนะคะ วันนี้เจ๊นุกให้ 358 ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นชุด 2 ตัวนะคะ คืนนี้เจ๊ให้เด่นที่ 4 และ 5 เน้นที่ 45 47 48 46 57 58 56 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้ของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ